สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้เราเรียนผ่านคลิปวิดีโอกันก็แล้วกันนะคะ ก็จะเป็นรอบรู้ผันวรรณยุกต์ตอนที่ 1 จุดประสงค์ในการเรียนรู้คราวนี้ก็คือ ผันวรรณยุกต์อักษรกลางได้ถูกต้อง บอกหลักการของการผันวรรณยุกต์อักษรกลางได้ เห็นคุณค่าของการผันวรรณยุกต์เพื่อการออกเสียงและเขียนคำให้ถูกต้อง ดูประโยคนะคะ เขาปาก้อนหิน ป่าไม้เป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำ พี่สาวของพ่อหรือแม่คือป้า คนจีนเรียกพ่อว่าป๋า ป๋า แปลว่าพ่อ หรือบิดา ก็จะเป็นปา นะคะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นผันวรรณยุกต์ละ จะมีคำว่าปา คำว่าป่า คำว่าป้า คำว่าป๋า แล้วก็คำว่าป๋า นะคะ เป็นการผันวรรณยุกต์อักษรกลาง ต่อไป เราก็จะได้ตามนี้นะคะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง มีคำว่า ปา ป่า ป้า ป๋า ป๋า นะคะ ปา ป่า ป้า ป๋า ป๋า ก็จะมีวรรณยุกต์ วรรณยุกต์จะมี5เสียงนะคะได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวา ส่วนรูปวรรณยุกต์มี4รูปด้วยกัน คือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา วันนี้เราจะเรียนผันวรรณยุกต์อักษรกลางกัน ซึ่งอักษรกลางมีอยู่9ตัวนะคะ ซึ่งได้แก่ กไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง เราจะท่องว่าไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง วิธีจำ นี้มาดูการผันวรรณยุกต์ อักษรกลางผันได้5เสียง ค่ะคำว่าไก่ก็จะเป็น ไก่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  เจอ จะผันเป็นเจอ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  ดู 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 ต่อนะคะ ดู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  ต่อด้วย ตี เป็นเสียงสามัญเป็นตีตีตี้ตีตี โบ เสียงสามัญคือโบ เป็นพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญนะคะโบ โบ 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 ต่อไปคำว่าป่า มีวรรณยุกต์เอกนะคะแล้วก็เริ่มที่ ปา ป่า ป้าป๋าป๋า ต่อไปออม ออม ออม อ้อม อ้อม ออม กิจกรรมของเรานะคะ มีการ จับกลุ่มกันเพื่อ คิดปริศนาคำทายนะคะ อันนี้เรามาดูการนำเสนอเลยนะคะ ภาษาถิ่นของอีสาน ที่แปลว่าพูดคือคำว่าจา ยศทหารและตำรวจชั้นประทวนก็คือจ่า แสงแดดแรงหรือจัด จ้า เสียงที่ผันต่อจากคำว่าจ้าก็คือคำว่าจ้า เป็นเสียงขานรับไพเราะน่าฟังคือคำว่าจ๋า ซึ่งเราจะ ผันได้5เสียงด้วยกันนะคะ ดูนะคะ เราจะผัน5เสียง ก็คือจ้า จ่า จ้า จ้า แล้วก็จ๋า นะคะ5เสียง จ้า จ่า จ้า จ้า จ๋า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นใบงานให้นักเรียนทำ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ ก็คือเสียงสามัญ ก็จะไม่มีรูปเสียงเอกก็ใช้ไม้เอก เสียงโทใช้ไม้โท เสียงตรีใช้ไม้ตรีเสียงจัตวาก็ใช้ไม้จัตวา นะคะคราวหน้าเราก็เรียนเรื่องรอบรู้ผันอักษรต่อนะคะ วันนี้การนำเสนอเรื่อง การผันอักษรกลาง ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ